เท่าไหร่ครับ สี่สิบห้าบาท โอเค สวัสดีครับทุกคน เมื่อกี้ผมก็ไปซื้อ ข้าวมันไก่ ซึ่งร้านเนี่ยผมซื้อเป็นประจำนะครับ อยู่ที่ ให้ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก็แถวแถวเวียงกุมกามนี่แหละครับผม ซึ่งเป็นข้าวมันไก่เจ้านี้ที่อร่อยมาก แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหนานช้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเวียงกุมกามวัดหนานช้างนะครับ นี่ข้าวมันไก่ ให้ทุกท่านดู น่ากินมากครับ นี่ นี่ก็ วัดหนานช้างเวียงกุมกาม เชียงใหม่นะครับผม ผมเคยมาทำคลิปที่นี่ครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ผมก็อยากให้ทุกท่านมาชมบรรยากาศชิลๆ ก็ไปที่ร้านข้าวมันไก่ เดี๋ยวผมจะชิมข้าวมันไก่เลยนะครับว่า จริงๆผมเคยกินนะครับร้านนี้ แต่ว่า วันนี้พิเศษหน่อย มานั่งกิน ตามสไตล์ดีเจเบียร์นะครับ กินง่ายๆนะครับแล้วอาหารอร่อยๆนะครับ แล้วก็ จะเป็นวิวทิวทัศน์ ตรงนี้ก็จะ ที่บอกไปแล้วนะวัดหนานช้างนะครับ ซึ่งก็เป็นโบราณสถานของเชียงใหม่และก็ประเทศไทยนะครับ กับข้าวมันไก่อร่อยๆร้านนี้ ร้านนี้นะครับ บอกได้เลยว่า ราคาถูกอร่อย ที่จริงอ่ะคิวเขายาวมาก แต่ผมอ่ะ ไปถูกจังหวะวันนี้นะครับผม ก็เลยได้ข้าวมันไก่อร่อยๆนี่มานะครับ พูดถึง วัดหนานช้างตรงนี้นะครับ เราก็เข้ามาไม่ยากเลยนะจะมีป้ายบอกสำหรับเข้ามาที่เวียงกุมกามก็จะมีหลายๆวัดนะครับ ก็ถัดๆมาจากวัดช้างค้ำ ก็ถัดมาจากวัด กุมกามวัด หนานช้างวัดมีหลายวัดนะครับผมตรงบริเวณของเวียงกุมกามนี้จังหวัดเชียงใหม่ นี่นะครับ นั่งทานข้าวนะทุกท่านสามารถซื้อกับข้าวเอ่อซื้อข้าวซื้ออะไรมานะครับโดยเฉพาะร้านข้าวมันไก่นี่ก็แวะซื้อได้นะครับ ก็อยู่ละแวกนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ที่อยู่ข้างล่าง ก็ สามารถมานั่งทานข้าวแบบ แบบชมบรรยากาศนะครับ วัดเวียงกุมกาม ตรงนี้ก็จะเป็นวัดนานช้างนะฮะ ข้าวมันไก่ร้านนี้นะครับ ตอนไปตอนไปกินแรกๆ ก็ ไม่ได้รู้สึก อะไรครับพอดีพอได้ชิมแล้ว เออ ร้านเขา มีความ เออละเอียดนะครับผมทำข้าวทำ อ่า ไก่นะครับผมทำได้ดีมากนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเจ้าของร้านเขาทัศนคติดีนะครับ ถ้าข้าว ไม่โอเคไม่อะไรนะเขาก็จะเหมือนกับ take care ลูกค้านะครับจะ อะไรอย่างเงี้ยที่จริงมันก็กินได้โอเค <laughs> นะฮะ ก็ ทุกท่านอย่าลืมนะครับ แวะมา เที่ยวเวียงกุมกามครับ ร้านข้าวมันไก่อร่อยๆร้านหนึ่ง อีกร้านหนึ่งครับของเชียงใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับเวียงกุมกามนี่แหละครับ ละแวกเดียวกันนะครับ ก็แวะซื้อได้แล้วก็ แวะมานั่งทานได้ครับตรงนี้ตรงวัดอ่าวัดหนานช้างนี่ก็สามารถเอารถเข้ามาจอดได้ครับ ก็ ไม่มีพิธีรีตองอะไรเยอะแยะครับเราแต่เราก็ต้อง อารักษา ความสะอาดแล้วก็รักษา เอ่อความเป็นธรรมชาตินะครับตรงที่นี่นะครับเราเข้ามาเที่ยวมานั่งกินนั่งชมบรรยากาศนั่งเออแบบ ดูโบราณสถานเก่าๆนะครับมีอายุที่ยาวนานหลายๆครับหลายๆร้อยปีนะครับ อร่อยนะ คือผมชอบ ชอบไปชิม อาหาร ร้านต่างๆที่คนไปซื้อเยอะๆอยากจะลองไปชิมดูเงี้ยแต่ว่า ผมไม่ค่อยชอบ นั่งอยู่ตรงนั้นถ้ามีคนเยอะๆเป็นคนแปลกๆหน่อย <laughs> ก็อยาก จะไปซื้อแล้วไปนั่งกินที่อื่นถ้าถ้าไม่ได้ เมื่อก่อนไม่ได้ ไม่ได้ ถ่ายคลิปไงครับก็เลยไม่ได้ให้ใคร ไม่มีใครรู้เนาะว่าชอบแบบ สไตล์แบบนี้ อาจจะเป็นเพราะสมัยเด็กๆคุณพ่อคุณแม่เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางไปบ้านญาติอะไร เขาจะชอบซื้ออาหารที่ตลาดแล้วก็ไปแวะทาน ในสถานที่อะไรแบบเนี้ยครับเออก็เลยติดทุกๆคนเป็นเหมือนกันไหมอะตอนเด็กๆเวลาเดินทางอะไรเงี้ยไปไปบ้านญาติหรือว่าไปงานขาวดำงานมงคลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในระหว่างทางที่เราหิวข้าวหรือว่าเราแวะทานข้าวเนี่ย เราก็จะแวะซื้อนั่งตรงศาลาริมทางบ้างแต่ส่วนมากของผมเนี่ยจะ พ่อกับแม่เนี่ยพ่อก็ชอบแบบไปนั่งสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็กินข้าวอะไรกันเสร็จก็เดินทางต่ออะไรเงี้ยผมก็ติดมาเหมือนกัน <laughs> ก็ชอบแบบ ซื้อกับข้าวแล้วก็ไปนั่งกิน กินเงียบๆคนเดียวอย่างเงี้ยแต่นะครับเมื่อก่อนหรือว่าที่ผ่านมา แต่ว่านี่ก็คิดว่าเอ้ย ไปไหนก็ ถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ได้ดูเผื่อทุกท่านจะมาเที่ยวมาชมอะไรกันด้วยอย่างเงี้ยครับ อืม ผมนี่ละพูดชื่ออีกครั้งหนึ่งวัดหนานช้างเวียงกุมกามทุกท่านสามารถ search เดี๋ยวผมปักหมุดให้นะครับที่ เฟซนะครับผม ก็ สามารถแวะเข้ามาชมตรงนี้ บริเวณวัดของเวียงกุมกามที่นี่น่าจะกว้างขวางที่สุดละนะครับในโซนโซนนี้นะครับที่มีที่จอดรถเยอะด้วยนะครับ แล้วก็มีหลายๆจุดนะครับแนะนำถ้าผ่านมาทางโซนนี้นะครับเวียงกุมกามหนองหอยเข้ามาทางหนองพึ่งนี้ครับ เออแวะกินข้าว อยากได้บรรยากาศท่องเที่ยวไปด้วยนะครับแล้วก็ซื้อกับข้าวนะครับใส่กล่องใส่อะไรก็ได้ แล้วก็มานะแวะมานั่งกินนั่งทานแล้วก็ ชื่นชมกับ โบราณสถานนะครับของเก่าเวียงเก่าของจังหวัดเชียงใหม่นะครับของประเทศไทยเรานะครับผม วันนี้ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับบ๊ายบายไปก่อนนะครับ